สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางคืนดึกๆนะคะ วันนี้นะคะตามสัญญาเลยจะมาทาน อลิสเอส นะคะ ก่อนนอนตัวนี้ตัวดีท็อกนะ ช่วยล้างพิษนะคะ ล้างลำไส้ของเรานะคะ กรณีคนที่ขับถ่ายยากนะคะ ขับถ่าย ไม่ปกตินะคะ แนะนำให้ทานก่อนนอนนะคะ แล้วก็เช้าขึ้นมานะคะ ก็จะเข้าห้องน้ำแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกนะคะ ก็คือปกติแล้วอะถ้าทำงานอยู่ที่บ้านแพทก็จะทาน ทุกคืนนะ แต่ทีนี้ว่าต้องออกงานไปทำงานที่ออฟฟิศอย่างเงี้ย มันก็ไม่สะดวกนะคะ ที่จะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวทำให้ดูนะ 1ซองนี้เท่ากับทานผัก 2 กิโลกรัม เทลงไปเลยนะคะ กับน้ำ ง่ายมากๆ จะบอกว่ามันเป็นออร์แกนิกนะคะ ทานแล้วไม่มีผลข้างเคียงนะ เดี๋ยว เรียบร้อย นี่ก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆนะคะ ก็ส่วนผสมจะมีทั้งหมดผักทั้งหมด 30 ชนิด นะ กลิ่นเมลอนค่ะ ทานง่ายมากๆ เดี๋ยวมาทานให้ดูเลย
ที่นั่งยายไฮโซมากๆเลยเนี่ยมาดูกันต่อ มา อะไร มองอะไรโอ้ ที่อาบน้ำนะครับนี่เป็นบ่อเล็กๆตรงนี้ไพรเวทสุดๆไปเลยนี่ก็เป็นที่นั่งนะครับพักผ่อน อยากอาบน้ำไหม นี่อะไรเอ่ย
ชื่นใจ กินกับน้ำเย็นๆมันก็แบบอร่อยมาก ช่วยได้ ปกติเป็นคนทานน้ำน้อยมากนะคะ ช่วงนี้กำลังฝืนตัวเองให้ทานน้ำเยอะๆ สาเหตุที่ไม่ค่อยชอบทานน้ำเพราะไม่ชอบเข้าห้องน้ำ นะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับต่อตอร์ปิโดไรนี่กับคุณบอดี้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับเราเล่นเกม Minecraft ซึ่ง challenge ครั้งนี้เนี่ยเราจะสร้างบ้านหอสะพานกันฮ่าฮ่ามาดูกันนะครับว่าระหว่างคุณยายแกรนนี่กับคุณบอดี้สร้างกว่ากันนะครั้งนี้เนี่ยเราต้องไม่จับเวลาเลย
เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เป็นการ ดีท็อกลำไส้นะคะ ล้างลำไส้ของเรานะ ในแต่ละวันที่เราทานมาเนี่ย ก็จะมีสารอาหารตกค้างนะคะ อยู่ในลำไส้ นะคะ ก็เลยต้องผ่านกระบวนการดีท็อก นะคะ แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาก็อย่าลืมทานยูริโคโค่ นะคะ 3 เม็ดก่อนอาหาร เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ